มาดูปลาเสือพ่นน้ำนะครับ ก็เป็นปลาที่ นิยมนะครับเลี้ยงเป็นปลาตู้ มันก็ชอบทำท่าพ่นนะครับจุ๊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 บอะไรประมาณนี้ นะครับเป็นปลาเก่าแก่นะครับคู่สายน้ำเมืองไทยมาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์นะ ในวรรณคดีหลายเรื่องนะครับตลอดจนจดหมายเหตุต่างๆก็มีการกล่าวถึงปลาชนิดนี้ไว้นะครับ นิสัยของมันนะครับก็น่ารักครับ ปลาเสือพ่นน้ำเนี่ยก็เป็นปลาหากินผิวน้ำนะครับ ลักษณะลำตัวจากปลายปากกับแนวสันหลังเนี่ย ก็จะเกือบเป็นเส้นตรงนะครับ ปากจะกว้างนะครับเฉียงลงและดวงตากลมโต สายตานั้นก็จะดีมาก สามารถมองเห็นแมลงที่เกาะซ่อนตัวอยู่นะครับตามริมตลิ่งหรือกิ่งไม้ได้อย่างง่ายดายฮะ อาศัยอยู่ตามบริเวณปากแม่น้ำลำคลองหนองบึง ที่มีทางเชื่อมต่อกับปากแม่น้ำติดทะเลนะครับ พบได้มากทางภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ ปลาเสือพ่นน้ำนะครับนักล่าปืนไวแห่งสายน้ำ